สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนค่ะ นี่ก็มาตัดหญ้าค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ไม่อยู่นะคะ ต้องไปเฝ้าย่าค่ะ ย่าตอนนี้ก็ทานข้าวได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เขาทานได้เองแล้วนะคะ แต่ก็พยาบาลก็ยังดูแลอยู่เหมือนเคยค่ะ คือว่าไม่ปล่อยให้ออกมาอยู่ในบ้านนะคะ กลัวว่าไม่เห็น กลัวเขาเดินล้มอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็ย่าก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ปู่ก็ไปเยี่ยมไปเฝ้านะคะทำอาหารไปให้ย่านะคะ พี่น้องคะ อาหารทางโรงพยาบาลก็มีค่ะ แต่บางทีเขาก็อยากทานอาหารจากปู่นะคะ พี่น้องคะ นี่ก็รับหน้าที่แทนค่ะ ทำความสะอาดบริเวณบ้านนะคะ ก็ตัดหญ้า ตัดไม้ ตัดกิ่งไม้นะคะพี่น้องค่ะ ตัดกิ่งไม้ทำความสะอาดถอนหญ้าที่ว่าไม่ใช่ออกไปนะคะทำความสะอาดบ้านทุกอย่างเลยนะคะ คือตอนนี้ค่ะ ส่วนสามีก็เขาก็มีงานของเขานะคะ นี่ก็เขาก็ทำงานนะคะ นี่ก็คุณนายก็ย้ายมาจากพนมเปญนะคะ ก็ย้ายมาได้ ย้ายมาอยู่กับปู่ได้ ย่าก็ไม่สบายเลยนะคะ พี่น้องคะ ก็รับหน้าที่ทำความสะอาด เราต้องช่วยกันนะคะ พี่น้องคะ เราจะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้นะคะ นี่นะคะจะได้เป็นคุณนายก็ไม่ได้เป็นนะคะ พี่น้องคะ เป็นคุณนายแค่ช่องนะคะ พี่น้องคะ ก็อยากเป็นคุณนายนะคะ แต่คุณนายไม่ทำอะไรเลยนี่ก็ไม่ใช่นะคะ พี่น้องคะ ก็ทำงานทำความสะอาด ออกกำลังกายไปนะคะ ก็ต้องช่วยๆกันนะคะ พี่น้องคะ ถ้าไม่ช่วยกันเลยนี่ก็คือว่าเราขี้เกียจนะคะ นี่ก็ทำความสะอาดทุกอย่างนะคะ ก็ช่วยแกแบ่งเบาภาระแกนะคะ เพราะว่าย่าก็ไม่สบายหนักนะคะ คนแก่ด้วยนะคะพี่น้องคะ มันจะมีโรคแทรกซ้อนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ตัดหญ้าไปค่ะ แต่ไม่ใช่แค่พูดที่นี่ที่แคนาดาตรงที่คุณนายอยู่นี้ไม่ใช่ว่าแค่คุณนายตัดหญ้าอย่างเดียวนะคะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเขาก็ตัดหญ้าเหมือนกันนะคะ พ่อแม่ก็สอนให้ลูกตัดหญ้าเหมือนกันนะคะ คนที่นี่สอนลูกให้ตัดหญ้าค่ะ นี่ก็ไม่ใช่แค่คุณนายคนเดียวค่ะที่ตัด ก็ตัด ก็เป็น ตัดหญ้านี้ ออกกำลังกายเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะ ได้แรงอย่างดีเลยค่ะเหงื่อออกดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ก็ฟังเพลงเปียโนไปนะคะพี่น้องค่ะสนุกสนุกค่ะ អរគុណច្រើនបងបងម៉ែឪបងប្អូន ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Thank you so much. See you next video. Bye.